นี่เขาเรียกร่องVนะครับหรือว่าบางคนเขาเรียก เนินเอส เขาทารกนะครับสวนผึ้ง นี่พี่โตเกียวนะครับ
นิ่มเลยอ่ะ
อ๋อสุดยอดครับขึ้นสบายๆครับ ต่อไปจะเป็นพี่ตั้มนะ เหยียบไปเลยครับ WR เหยียบไปเลยครับ ไปพี่ตั้มไป ขึ้นเลยขึ้นเลยโชว์เลยม้วนเดียวเลย
ไม่ม้วนเราแต่ว่าแป๊บเดียว
ไปเลยพี่ลงไปเลย ได้นะขุดหมดแล้ว เอาเลยเอาเลยไปเลย เป็นไงสุดยอด เปิด เปิด โอ้โห ไม่ยากเลยไม่มีอะไรยากเลยตามมาตามดูแจ็ควิดครับแจ็ควิชครับ WR 15ไปเลยเปิดเลยทีเดียว ไปครับโอ้โหสบายสบายครับแจ็ควิช ขึ้นง่ายๆครับขึ้นง่าย